สุวรรณสามชาดก
สุวรรณสามผู้มีความกตัญญูกตเวทีและมีเมตตาธรรม น้องๆครับ ความกตัญญูรู้คุณคนนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดี ผู้ที่มีความกตัญญูเป็นคุณธรรมประจำใจ เมื่อต้องพบกับภัยร้ายต่างๆก็สามารถหลุดพ้นมาได้ เหมือนเรื่องราวชาดกที่จะนำมาเล่าให้ฟังต่อไปนี้ ชาดกเรื่องนี้เป็นเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ในครั้งที่พระองค์เกิดเป็นเด็กหนุ่มผู้มีชื่อว่า สุวรรณสาม สุวรรณสามนั้นเป็นผู้มีความกตัญญูมาก เขาเลี้ยงดูพ่อแม่ที่ตาบอดทั้งสองข้าง และยังเป็นผู้มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์อีกด้วย แม้ว่าจะถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ จนเกือบเสียชีวิต สุวรรณสามก็ไม่โกรธเคืองต่อคนที่ทำร้ายเขาเลยแม้แต่น้อย และเพราะความดีของสุวรรณสามนี่เอง จึงช่วยให้เขารอดพ้นจากความตายมาได้ เรื่องราวของเขามีดังต่อไปนี้ ย้อนไปในครั้งอดีตกาล นานแสนนานมาแล้ว ณ ราวป่าใกล้เมืองพาราณสี มีนายพรานสองคนเป็นเพื่อนรักกัน บ้านอยู่คนละฝั่งแม่น้ำ ได้สัญญากันว่า ถ้าฝ่ายหนึ่งมีลูกชาย อีกฝ่ายหนึ่งมีลูกสาว ก็จะให้แต่งงานกัน ต่อมานายพรานคนหนึ่ง มีลูกชายชื่อทุกกูละ อีกคนหนึ่งมีลูกสาวชื่อปาริกา เมื่อทั้งสองโตขึ้น พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายจึงให้แต่งงานกัน แต่หนุ่มทุกุละและสาวปาริกา ไม่ต้องการจะอยู่ร่วมกันแบบสามีภรรยา จึงชวนกันออกบวชเป็นฤาษี นั่งสมาธิเจริญเมตตาจิตอยู่ในป่าหิมพานต์เรื่อยมา ด้วยอานุภาพของเมตตาธรรม พระอินทร์จึงเกิดความศรัทธาต่อฤาษีทุกุละ พระอินทร์ได้มองเห็นว่า ในอนาคตจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับสองฤาษี ดวงตาของสองฤาษีจะบอดสนิท ควรที่จะมีบุตรไว้คอยดูแล พระอินทร์จึงเสด็จมาหาฤาษีทั้งสอง แล้วบันดาลให้นางฤาษีปาริกาตั้งท้อง โดยไม่ได้ประพฤติผิดพรหมจรรย์ ในที่สุดนางก็คลอดบุตรออกมาเป็นชาย มีผิวพรรณงดงาม จึงตั้งชื่อว่า สุวรรณสามกุมาร สองฤาษีเลี้ยงดูสุวรรณสามจนเขาเติบโตมีอายุสิบหกปีกลายเป็นเด็กหนุ่มที่หล่อเหลามีผิวพรรณวรรณะที่งดงามผ่องใสเหมือนดั่งทองคำ ในแต่ละวัน สุวรรณสามและฤาษีผู้เป็นพ่อแม่ จะนั่งสมาธิแผ่เมตตาจิตไปยังสัตว์โลกอยู่เสมอ ด้วยอานุภาพแห่งกระแสความเมตตา ได้ทำให้สัตว์ป่าทั้งหลายในป่าแถบนั้นอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข สัตว์ป่าที่เคยดุร้ายและชอบฆ่าสัตว์อื่นกินเนื้อเป็นอาหารเช่นเสือสิงโตหมาป่าเป็นต้น เมื่อเข้ามาสู่ป่าแห่งนี้แล้วก็กลายเป็นเพื่อนกับสัตว์อื่นไม่คิดฆ่าและทำร้ายสัตว์อื่นอีกเลย ด้วยใจที่มีแต่เมตตาของสุวรรณสาม เมื่อเขาออกไปเที่ยวเล่นในป่า สัตว์ทั้งหลายก็จะเข้ามาเล่นด้วย ในเวลาที่สุวรรณสามออกไปเก็บผลไม้ สัตว์ทั้งหลายก็จะห้อมล้อมสุวรรณสามและช่วยเก็บผลไม้เช่นกัน แม้ว่าสุวรรณสามจะไม่มีเพื่อนที่เป็นมนุษย์ แต่เขาก็มีสัตว์ป่าเป็นเพื่อนเล่นอย่างสนุกสนาน อยู่มาวันหนึ่ง ฤาษีผู้เป็นพ่อแม่ ได้ออกไปหาผลไม้และนำผลไม้กลับมาในเวลาเย็น เมื่อใกล้จะถึงอาสม ได้เกิดฝนตกหนัก ท่านทั้งสองจึงเข้าไปหลบฝนอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ซึ่งมีจอมปลวกอยู่ น้ำฝนปนกับกลิ่นเหงื่อได้ไหลเข้าไปในที่อยู่ของงูพิษ มันเกิดความโกรธจึงปล่อยลมพิษออกมา พิษได้ลอยฟุ้งเข้าสู่ในตาของฤาษีทั้งสอง ทำให้ตาบอดสนิท การที่สองฤาษีตาบอด ก็เพราะเป็นผลกรรมในชาติก่อนที่สองสามีภรรยาเคยเกิดเป็นหมอรักษาตา วันหนึ่งสามีได้รักษาตาของชายคนหนึ่งจนหาย แต่ชายคนนั้นไม่ยอมจ่ายเงินค่ารักษาตาให้ ภรรยาจึงบอกให้สามีปรุงยาพิษขึ้นมา แล้วลวงชายคนนั้นให้หยอดตา ยาพิษได้ทำลายดวงตาจนตาทั้งสองข้างของเขาบอดสนิท ด้วยผลกรรมนั้นจึงเป็นเหตุให้ฤาษีทั้งสองต้องมาตาบอดในชาตินี้ ฝ่ายสุวรรณสามเห็นว่าฝนตกหนัก จึงเป็นห่วงพ่อกับแม่รีบออกไปรับท่านทั้งสอง และได้พบว่าพ่อกับแม่ตาบอดสนิทแล้ว สุวรรณสามจึงร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่พักหนึ่ง แล้วจึงหัวเราะออกมา พ่อแม่สงสัยว่าเป็นอะไรไปหรือ สุวรรณสามจึงตอบว่า ที่ผมร้องไห้ก็เพราะสงสารพ่อกับแม่ที่ต้องมาตาบอด แต่ที่หัวเราะนั้น ก็เพราะดีใจ ที่จะได้มีโอกาสปรนนิบัติเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างเต็มที่ พ่อแม่ได้ฟังต่างก็ตื้นตัน นับตั้งแต่นั้นมาสุวรรณสามก็ได้ปรนนิบัติพ่อแม่เป็นอย่างดี สุวรรณสามได้จัดที่พักใหม่ โดยผูกเชือกทำเป็นราวไว้ในสถานที่ต่างๆ เพื่อให้พ่อกับแม่ผู้ตาบอดสนิทเดินไปไหนมาไหนได้สะดวก สุวรรณสามเป็นเด็กที่ขยันขันแข็ง เขาจะตื่นแต่เช้าตรู่แล้วปัดกวาดที่พักจนสะอาด พอพ่อกับแม่ผู้ตาบอดตื่นแล้วเขาก็จะเข้าไปกราบที่เท้าทั้งสองของท่าน แล้วก็นำเอาน้ำล้างหน้าน้ำบ้วนปากเข้าไปให้ แล้วยังเตรียมเอาผลไม้และอาหารเช้าเข้าไปวางไว้ใกล้ๆท่านทั้งสอง ไม่ให้ท่านต้องลำบากเลยแม้แต่น้อย เมื่อเขาจะออกไปเที่ยวเล่นนอกที่พักหรือเข้าป่าไปเก็บผลไม้ สุวรรณสามจะเข้าไปกราบขออนุญาตท่านก่อนทุกครั้ง นับตั้งแต่นั้นมา สุวรรณสามก็คอยปรนนิบัติดูแลคุณพ่อคุณแม่ไม่ให้ต้องลำบากเลย จนกระทั่งในเวลาต่อมา เหตุร้ายก็ได้เกิดขึ้นกับสุวรรณสาม เนื่องจากพระราชาพระนามว่า ปิละยักขราช พระองค์ชอบกินเนื้อสัตว์มาก ได้เสด็จเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์มาเป็นอาหาร จนมาถึงท่าน้ำที่สุวรรณสามต้องไปตักน้ำ วันนั้นเอง สุวรรณสามเข้าไปกราบขออนุญาตพ่อกับแม่เพื่อไปตักน้ำที่แม่น้ำ ตั้งใจว่าจะนำน้ำมาต้มให้พ่อกับแม่ได้อาบและดื่มกิน จึงถือหม้อน้ำ มีสัตว์ป่าจำนวนมากแวดล้อมตามสุวรรณสามไปตักน้ำด้วย ฝ่ายพระเจ้าปิลยักษ์ ได้ทอดพระเนตรเห็นสุวรรณสามกำลังตักน้ำอยู่ที่ท่าน้ำท่ามกลางฝูงกวางและสัตว์ทั้งหลาย ก็สงสัยว่า ชายหนุ่มผู้นี้เป็นใครกัน จึงเป็นมิตรกับสัตว์ป่าทั้งหลายได้ แต่พระราชาไม่กล้าเข้าไปถามใกล้ๆกลัวฝูงสัตว์จะตื่น จึงออกอุบายที่จะยิงด้วยธนูอาบยาพิษให้สลบก่อนแล้วจึงค่อยเข้าไปดูว่าเป็นใคร สุวรรณสามเมื่อตักน้ำแล้วก็ยกขึ้นบ่าพระเจ้าปีละยักษ์จึงยิงลูกธนูไปถูกอกข้างขวาทะลุออกด้านซ้าย สุวรรณสามทรุดกายลง เลือดไหลนองท่าน้ำ ฝูงสัตว์ต่างตกใจวิ่งหนีกระจัดกระจายหายเข้าป่าไป เมื่อรู้ว่าถูกยิง สุวรรณสามไม่คิดโกรธเคืองต่อผู้ที่ยิงตนเลยแม้แต่น้อย เขาค่อยๆวางหม้อน้ำลง แล้วล้มตัวลงนอน หันศีรษะไปทางอาสมของพ่อและแม่ เพื่อแสดงความเคารพ แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงอันสุภาพว่า ใครหนอเป็นผู้ยิงเรา เราไม่มีศัตรูเลยในป่านี้ ผู้ที่ยิงเราเป็นใครหนอ ธรรมดา คนฆ่าเสือเพราะต้องการหนัง ฆ่าช้างเพราะต้องการงา แต่เนื้อหนังของเราไม่มีประโยชน์อะไรเลย แล้วมายิงเราทำไม ขอให้ออกมาจากที่ซ่อนเถิด ฝ่ายพระเจ้าปิลยักษ์เมื่อได้ยินดังนั้นก็ออกมาแนะนำตน และถามว่าท่านเป็นใคร สุวรรณสามตอบว่า ข้าพเจ้าชื่อสุวรรณสามเป็นลูกของฤาษี วันนี้ถูกยิงบาดเจ็บ แม้จะตายก็มิได้โกรธเคือง ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลก สงสารก็แต่พ่อและแม่ที่ตาบอดทั้งสองข้าง จะไม่มีคนดูแล อาหารและน้ำที่เตรียมไว้ก็จะอยู่ได้เพียงหกวัน พ่อแม่ก็คงจะตาย นับว่าเป็นทุกข์ที่ใหญ่หลวงยิ่งกว่าตัวเองจะถูกยิงด้วยธนู หากพ่อแม่เมื่อทราบข่าวของเรา คงเศร้าเสียใจยิ่งนัก พระเจ้าปิลยักษ์รู้สึกผิดอย่างยิ่งที่ทำให้พ่อแม่ลูกทั้งสามต้องมาทุกข์อย่างสาหัสเช่นนี้ จึงทรงรับปากว่าจะดูแลพ่อแม่ของสุวรรณสามให้ดีที่สุด เมื่อสุวรรณสามบอกทางไปอาสมแล้วยาพิษก็กำเริบจนทำให้สุวรรณสามสิ้นสติไป พระราชาทรงนำดอกไม้มาบูชาสุวรรณสาม จากนั้นทรงถือหม้อน้ำเสด็จไปอาสมของดาบส เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฤาษีผู้เป็นบิดามารดาของสุวรรณสามฟัง สองฤาษีต่างก็ร้องไห้คร่ำครวญถึงลูกชาย และขอให้นำท่านทั้งสองไปยังร่างของลูกชายที่นอนจมกองเลือดอยู่ เมื่อไปถึง นางฤาษีปาริกา ได้ตรวจดูลูกชายจึงรู้ว่ายังไม่ตายเพียงแต่สลบไปเท่านั้น จึงตั้งจิตอธิษฐาน นึกถึงคุณความดีของสุวรรณสามว่า สุวรรณสามเป็นคนดี มีความเมตตากรุณาและกตัญญูต่อพ่อแม่ ขอให้ความดีนั้น บันดาลให้สุวรรณสามฟื้นคืนมาด้วยเถิด ในขณะนั้นเอง เทพธิดาชื่อพระสุนทรี ซึ่งเคยเกิดเป็นมารดาของสุวรรณสามในชาติปางก่อน ก็มาช่วยตั้งสัตยาธิษฐานด้วยว่า ใครๆจะเป็นที่รักของเรายิ่งกว่าสุวรรณสามย่อมไม่มี ด้วยสัจวาจานี้ ขอพิษร้ายจงหายไป ความอัศจรรย์ก็พลันบังเกิดขึ้น พิษร้ายได้หายไปทันที สุวรรณสามกลับฟื้นขึ้นเป็นปกติ และในตาที่มืดบอดของบิดามารดาก็กลับเห็นชัดเจนเป็นปกติ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้พระราชาทรงอัศจรรย์ใจมาก และทรงรู้ว่า สุวรรณสามรอดพ้นจากความตายมาได้ก็เพราะความกตัญญูกตเวที และความมีเมตตาของสุวรรณสามนี่เอง พระองค์ทรงประคองอัญชลีขอขมาโทษต่อสุวรรณสาม ฝ่ายสุวรรณสามไม่คิดเคืองแค้นต่อพระราชาเลย มีแต่ใจที่รักและหวังดีต่อพระราชา สุวรรณสามจึงแสดงธรรมต่อพระราชาว่า นับแต่นี้ไป ขอให้พระราชาจงดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรม จงเลิกฆ่าสัตว์และมีเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย และขอให้สั่งสมบุญถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์และสมณชีพราหมณ์ และเลี้ยงดูบิดามารดาเถิด เมื่อละจากโลกไปแล้วย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ พระราชาทรงเชื่อ จึงทรงตั้งสัตย์ว่าจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีกต่อไปและจะทรงบำเพ็ญตนอยู่ในศีลธรรม มีความเมตตากรุณาให้ทานแก่ราษฎรชาวเมืองอย่างสม่ำเสมอตลอดไป แล้วจึงเสด็จกลับสู่บ้านเมือง ส่วนสุวรรณสามนั้นก็ได้ปรนนิบัติเลี้ยงดูพ่อแม่ดังเดิม และตั้งใจบำเพ็ญธรรม เมื่อสิ้นอายุขัย จึงไปเกิดในพรหมโลก เราจะเห็นได้ว่าความกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดี คนที่มีความกตัญญูกตเวทีย่อมได้รับการชื่นชมยกย่องจากคนอื่นเสมอ แม้ในเวลาที่ต้องพบกับภัยอันตราย คนที่มีความกตัญญูก็จะสามารถรอดพ้นมาได้ ดังนั้นเรามาฝึกฝนความกตัญญูให้เกิดขึ้นในใจของเรากันเถอะนะครับ